เฮ้ย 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 นี่ ไอ้โรคจิต
เฮ้ย นี่คุณมาชนผมล้มเองนะมาโทษผมได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เขินเลยอะดิคงไม่ใช่จูบแรกหรอกมั้ง
นี่ จูบแรกของฉันเนี่ยนายอยู่ประถมอยู่เลยมั้งครั้งนี้ฉันจะปล่อยนายไปก่อนนะแล้วครั้งต่อไปอย่ามาให้ฉันเห็นนายอีกเข้าใจปะ จี๊บ นี่ บอสคนใหม่มาหรือยังอะ
อ่ะสวัสดี
นี่ นายยังตามฉันมาอีกเหรอ ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะว่าฉันไม่รับผิดชอบนาย
นี่คุณพี่ครับอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยได้ไหมผมแค่มาทำงาน
ก็คงเป็นแค่เด็กฝึกงานละสินะ และนี่วันแรกก็มาสายด้วยทำตัวแย่มาก
นี่ผมเป็นถึง
แหมวิววันนี้นี่มาทำงานแต่เช้าเลยนะ คิดจะลงแข่งตำแหน่งเลขากับฉันน่ะฉันว่าคนอย่างเธอไม่มีสิทธิ์หรอก
หรอ การเป็นเลขาบอสเนี่ยได้เงินเดือนตั้งเจ็ดหมื่นอะฉันก็ต้องลงแข่งอยู่แล้วปะ
แต่ฉันว่ามันยากหน่อยนะวิวเพราะถ้าเกิดฉันได้เป็นภรรยาของบอสอะเธอคนแรกเลยที่ฉันจะไล่ออก
มันน่าจังเลยเนาะ ฉันจะรอดู
จ้ะ
ก็แค่ใหญ่กว่าค่ะยาวกว่าเท่านั้นแหละสิ
นี่คุณ อยากเป็นเลขาบอสเหรอให้ผมช่วยปะ
ได้สิ ช่วยอยู่ไกลได้ปะ แล้วนี่ เอานี่ไปกรอกด้วย
มีปากกาไหมครับ
นี่นาย
เออ
กรอกข้อมูลเสร็จยังเนี่ยฮะ
คุณนี่คุณกาวมันโดนมือผมหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไอ้นี่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวกรอกให้
แล้วใครให้นายทำนี่ในเวลางานเนี่ยฮะ
เฮ้ย เอ้ย
นี่
เออ
นายแตะอ่างจริงเหรอใช่ไหม
เอ้ย
ปล่อยเลยนะปล่อยเอาออกไป
แต่อ่างอะไรของคุณผมไม่อยากเอาออกเลยนะแต่นี่มันกาวตาช้างนะคุณ
ฮะ กาวตาช้าง
เออ
สวยแล้ว
แหมแหมแหม มือติดกันซะแล้ว ดูเหมือนว่าวันนี้ใครบางคนจะไปเจอลูกค้าไม่ได้แล้วละสิ
ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าต่อให้ฉันมีตัวถ่วงเนี่ยฉันก็สามารถไปเซ็นสัญญากับลูกค้าได้
ทำเป็นอวดเก่งไปเถอะนะฉันก็บอกเธอแล้วไงว่าคนอย่างเธอไม่เหมาะที่มาเป็นคู่แข่งของฉันหรอก
ทีนี้ว่าไงต่อคุณ
เอาไงอะลูกค้าจะมาเราก็ต้องรีบไปสิเนี่ย
แต่มือมันเนี่ย
ก็ไปเป็นแบบนี้แหละเร็วลุก มา
เออเดี๋ยวคุณ
สวัสดีค่ะคุณดีม
สวัสดีครับ เอ่อ พวกคุณสองคน
คู่รักไฟแรงครับ
โอ้โหยินดีด้วยนะครับแหมเออแต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยพวกคุณกลับไปก่อนดีกว่านะครับ พอดีว่าบริษัทของเราเนี่ยโดนบริษัทคู่แข่งเนี่ยแฮกระบบไปทำให้ตอนนี้ซอฟต์แวร์เนี่ยล่มหมดเลยครับ ไว้คุยคราวหน้าเนาะ
คุณดีมครับ
ครับ
ผมขอยืมโน้ตบุ๊กคุณสักเครื่องได้ไหมเดี๋ยวผมจัดการให้
ได้ครับ
นี่ นายเนี่ยนะ
อืม เรียบร้อย
เฮ้ย
บอสครับ
อ่ะว่า
ตอนนี้ระบบของเรากลับมาหมดแล้วครับ แต่ของคู่แข่งดังหมดเลย
จริงเหรอไอ้น้องจริงครับผมสุดยอดเลยว่ะโอ้โหนี่คุณนี่เจ๋งจริงเลยนะมือข้างหนึ่งจับแฟนอีกข้างหนึ่งเนี่ยกู้ข้อมูลบริษัทผมมาได้โอ้โหเนี่ยอยากได้อะไรนะบอกผมได้เลยผมจัดให้
สัญญาสัญญา
อ๋อ เออ คือว่าเรื่องสัญญา
เฮ้ยเรื่องสัญญาไม่ต้องห่วงผมอนุมัติให้
นี่ นายทำให้ระบบเครือข่ายของบริษัทคู่แข่งล่มได้ยังไงอะ
ก็ผมเก่งอะ แล้วอย่างเนี่ย มีสมอง
อืมได้ทีเอาใหญ่เลยนะนายเนี่ยแสงจริงเลย นี่แต่ฉันว่าเราเนี่ยไปหาวิธีเอามือนี่ออกจากกันก่อนดีกว่าเหอะเดี๋ยวฉันต้องไปเจอบอสคนใหม่อีกอะ
อืม ป่ะ มันออกตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วคุณ
เอ้า แล้วนายจะจับมือฉันไว้ตลอดเวลาทำไมอะเป็นโรคจิตหรือไงฮะ
นี่คุณต่างหากที่ไม่ปล่อยมือผมอะ ฮะ คุณไปไหนอะ
หัวหน้าคะกว่าลูกค้าจะเซ็นสัญญาให้แนทอะแนทพยายามอยู่ตั้งนานมากเลยค่ะเดี๋ยวตอนที่อยู่ต่อหน้าบอสใหญ่หัวหน้าช่วยชมแนทเยอะๆหน่อยนะคะ
แนท เธอทำเกินไปหรือเปล่าอ่ะ งานนี้ฉันเป็นคนทำเองกับมือเลยนะ
เน่ หล่อนพูดจาอะไรของหล่อนนะคะทำไมถึงชอบพยายาม discredit ฉันอยู่เรื่อยเลย ฉันก็บอกแล้วไงว่าตำแหน่งเลขาของบอสใหญ่อะจะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
เธอมีสิทธิ์อะไรที่จะมาตัดสินว่าใคร ควรจะเป็นเลขาของฉัน
พูดบ้าอะไรของนายฮะเป็นแค่เด็กฝึกงานทำเป็นอวดดี
นี่แนทเธอกล้าพูดจาอย่างนี้กับบอสใหญ่ได้ไง
นายคือบอสใหญ่เหรอ
คนที่ชอบเอาผลงานของคนอื่นไปเป็นของตัวเองแบบคุณเนี่ยไม่มีความคิดเลยนะ ผมว่าคุณเนี่ยออกไปจากบริษัทนี้ดีกว่า เพราะบริษัทของเราเนี่ยไม่รับโจรเข้ามาในที่ทำงาน
บอสคะ แต่คือว่า
เชิญครับ
เออบอสครับ แล้วแบบนี้บอสจะให้ใครเป็นเลขาล่ะครับ
เดี๋ยว ต้องเป็นเธอคนนี้คนเดียวเท่านั้น